แม่น้ำชีนะครับผมอันนี้แม่น้ำชีนะครับ
อันนี้แม่น้ำชีนะครับ แม่น้ำชี
แม่น้ำชีนะดิป้า
เอาเข้ากลางเข้ากลาง
อันนี้กลางแม่น้ำนะครับ
เข้ากลางเข้ากลาง
เดี๋ยวลองกลัวกลัวฝนตกนะครับ
อันนี้แม่น้ำนะครับผมแม่น้ำชีนะครับเนาะ
ใช่ครับ
กล้องเก้าเบอร์สงสัยเน็ตป้าไม่มี
อ๋อ
หมู่ห้า
อ่า
เราจะไปหมู่ห้านะครับเนาะโอ้นี่ครับ แม่น้ำชีครับ
เนี่ย
อันนี้ข้ามแม่น้ำนะครับ
อ๋อ เรียนมาเนี่ย สะพานครับถนนนะครับเดี๋ยวโน้นนะครับ
มั่วค่ะประสาทกองป่าไปในคือมั่วเนี่ยค่ะ
ต้นอ้อบ่ได้ขึ้นมานำ
แม่นบอก อันนี้คือน้ำ อันนี้คือแม่น้ำชีนะคะ เอฟ ซี ชัดไหมไม่ชัดใช่ไหมสัญญาณป้าไม่ชัดใช่ไหมคะ
อะไร นะ
โอ้เครื่องนี้ป้ายังไม่จ่ายค่าเน็ต โอ้มันไปทางยาวเลยตัวนี้ ขอบคุณค่ะบ่ชัดบ่ชัดประจัน
โอ้ยย่านน้ำดิโอ้ยเนาะ
ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะทุกคนแต่ป้าทำอะไรไม่ได้แต่ป้าตัวแข็งหมดแล้ว เพราะน้ำมันจังไรแห้งมันอยู่แม่น้ำซี่
<laughs> เบิ่งเบิ่งครับเพิ่นหูว่าเฮาแอบถ่ายรูปเพิ่นเพิ่นหันหน้านี้ปั๊บโลด
ไม่ชัดมัวป้ามันค่ะ มัว ป้ามัวป้ามัวค่ะ
ของเจ้าบ่ชัดพอข่อยเห็นว่าเจ้าเจ้าเจข่อยลงให้หยังบัดนี้
เครื่องร้อนค่ะ เอฟ ซี เพราะว่าป้าไม่มี
<laughs> เครื่องฮ้อนมันมั่ว
จัก สองชั้นเหมือน เอส เอ็น ค่ะ เราใส่ค่ะอ๋อ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่น้องทุกท่านเนาะที่มาอยู่ด้วยกันนะครับ
ดูได้ดู
เอา
โอ้โห
ได้
ดูได้ดูได้ดูได้
กระแสน้ำก็
เอาอุตสาห์ดูเอาเด้อครับเด้อ
ป้าไม่มีเอ่อเหมือน
น้ำไหลแรง
เอส เอ็น นะคะ เอส เอ็น ไทยอเมริกันค่ะ อันนี้คืออย่างนะ
อันนี้เขาท่วมทีแต่ละปีนะครับ ปีละสามเดือนเลยนะครับเนาะ อันนี้ก็ท่วมมาเป็นเดือนแล้วนะครับ แถวนี้ ตัดน้ำตัดไฟไปหมดแล้ว ตัดน้ำตัดไฟไปหมดแล้วนะครับเด้อนะครับเนาะ
ต้องไปล้างน้ำก่อนนะคะทุกคน
ครับ เขาบังอ๋อ
อันนี้เราก็นั่งเรือมาเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็มาด้านในเนาะ
เป็นหยังครับ
หมู่ห้านี่คือไกลสุดแล้วนะ
จะเป็นหยังครับ
หมู่ห้านี่คือไกลสุดแล้วนะคะนั่งเรือเข้ามา
ช่างพงเห็นวีอยู่ในสายตาด้วยโอ้
ฮะน้ำมาจากชัยภูมิ
ใช่ครับ
มาจากชัยภูมิหรือมาจากไอ อ๋อน้ำมาจากชัยภูมินะครับเด้อชัยภูมิมาเอาน้ำพวกเจ้าขึ้นเด้อ
คิดคิดปาก เครื่องร้อนฝากให้พี่ไทยบ้านนอกหน่อย
นี่บ้านผมอ๋อเหรอ
พี่ไทยบ้านนอกลุงฝากมา
เอาเอาลุงฝากลุงฝากเอาปิดหัวล้านนะลุงบอกว่าปิดหัวล้านไว้เออจังสันละ
จ้า เอฟ ซี บอกว่าให้เอาห้องตัวจุ่มน้ำเลย
เอาปิดปิดปิดหัวล้านไว้ปิดหัวล้านไว้เออจังสันละ ข้าเจ้าเหลี่ยมตาโอ้ยห่อนมาตั้งโดน
นะคะเลยเอา เขาเจ้าเขาเจ้าบอกว่าอยากไล่เสียงแอซิด
อยากไล่เสียงผู้เดียวผู้อื่นบ่เว้านะครับข่อยบ่เว้าครับให้เอซิดเว้าผู้เดียวเนาะ
มีบ่
ข่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆข่อยบ่เว้าครับ
เอาบังไว้เอาใส่หัวไว้เออจังสันละเออพ่อใหญ่พันธุ์เจ้าก็เลยนั่น โอ้ไม่ให้ข่อยพร้อมติเอา
บังว่าล้านวะ
บังหัวลานไว้คือกัน
พี่เสียงสุดยอดครับผม แอดจีดพูดกับป้าหน่อย
ฮะ
พูดกับป้าดีๆหน่อย
ถ้าคนกลัวน้ำก็จะกลัวนะคะ
คุยกับผู้ใด
คนที่ไม่เคย
พูดกับบอกกับเพื่อนป้าดีๆหน่อย
เอ่อเจอน้ำนะคะคนที่
ดีๆแน่
โอ้คุณป้าขอรับ
เออจังซี่แน่
ครับคุณป้าขอรับ
มอง
คุณป้าคุณป้ากลัวน้ำเด้อขอรับ
เพราะฉะนั้น
ที่บอกอะไรมันมวนหลายมันขั้นหู
เออจะหน่วยที่เคยเออ
<laughs> ขั้นหูเพิ่นว่าเพิ่นขั้นหูว่าซั่นว่า
กันหูนะครับ
ลุยน้ำมาแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นมองแล้วมันก็เลยกลายเป็น
กันหู
โอ้อันนี้เที่ยวเอานี่เที่ยวเอาของเข้าไปให้ชาวบ้านข้างในเห็นบ่
รถเราไปหมู่สิบสามค่ะ
ทั้งหมดนี่ที่น้ำท่วมนี่จักมีจักหมู่บ้านที่เจ้าไปซอย
ไปนะคะเดินทางปลอดภัยเนาะ
สองหมู่สองหมู่นี่เที่ยวเบิดมือเลย
สวัสดีค่ะ
ป้าดตัว
สวัสดีค่ะพีเอ็มเสนะคะสวัสดีค่ะ
มีแต่คนบอกให้ย้อนปากแปรลงน้ำ
เอา
พี่อัมราสวัสดีค่ะสวัสดี
ถ่ายลุงแหน่ลุงมาป่าครับ ลุงมาป่าครับนี่ครับ
ไม่สนใจ
อันนี้เขาเรียกส้มตำปู
พี่คือจะกินอะไร
ที่ที่น้ำท่วมอยู่นี่มีจักหมู่บ้านครับ
คิดว่าน้ำมันจะลึกขนาดไหน
ตอนนี้เราอยู่กลางลำแม่น้ำ
สองหมู่บ้านหนึ่งว่าไง
บ่แม่นมันโอ้ยอันเจ้าไปซอยสองหมู่บ้านติเนี่ยเจ้าบ่มื่นติตา ถามเพิ่นทั้งเบิด อันนี้เพิ่นซอยอยู่สองหมู่บ้านเพิ่นเป็นอาสาซอยอยู่สองหมู่บ้าน
ตึกสอบจะไม่เนาะ
ใจเขาใจเรา
<laughs> โอ้
นะคะทำไมแอดแอนถึงอยากมาเพราะว่าแอดแอนเอ่ออยู่อยู่หน่วยกู้ภัยมาก่อนค่ะนะคะแล้วแจกน้ำมาแล้วนะคะ
สามเดือนนะครับสามเดือน
จะถีบปากแปรลงน้ำมาตามมา
เป็นที่สามเดือนเล่นปะ
วันนี้แสงมันเข้ากล้องนะคะมองไม่ค่อยเห็นมันร้อนมากนะ
อยู่หน่วยกู้ภัยมาก่อนค่ะ เป็นห่วงแอดชิดกลัวนะเหมือน
บ้านเรา
อ่ะมาถึงแล้วเด้อครับ เด้อชาวบ้านกระถาอยู่
ไม่ต้องไม่ต้องคนแบบบ่มวนแต่ยังห้องเนี่ย
ฮะ
เพราะว่าถีบซิดลงถีบซิดลงว่ะ
เอา
เดินทางปลอดภัยนะคะขอบคุณ
อันไม่แต่คนหักคนแพงข่อยตัวหันน่ะป้า
ถีบลงถีบลงจะย้อนมันมันธรรมดามันธรรมดาโพด
<laughs> โอ้
ถีบเลยว่าท่าน
ครับผม
รออยู่ตรงนี้นะคะ
ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ พี่น้องทุกท่านเนาะ
ฟังลุงแน่
เด็กนักเรียนก็ไม่ได้ไปโรงเรียน
เราจะเอาของลงที่จุดเดียวนะครับ
เราอยากฟังลุงแน่ก็ได้แต่ลุงเพิ่นเลย
ฮัลโหล ฮัลโหล ครับชาวบ้านก็โบกมือโบกมือใส่นะครับ
ฮะ
เออครับ
ครับชาวบ้านลุงพลมาแล้วลุงพลมาแล้ว
เอซี่บอกว่าจ่าเอ็มกำลังมาเกลือทั้งกองร้อยว่าท่านหรือว่าเรือทั้งกองร้อยเนี่ย
ฮะ
กะสิเลือตัว
เออเรือสองร้อยเหรอ
เนี่ยบอสูพิมพ์ผิด
เอฟ ซี รู้ว่าลุงนะคะ
จ้า
สงสัยพิมพ์ผิดใส่เรือทั้งกองร้อย
ฮะ ของผมนี่แหละ
เอฟ ซีโบกมือให้ลุงนะคะเอฟ
นี่เอฟซีครับเอฟ ซี ครับ
ซี
หันคิดมีแต่คนรัก
คุณ
ใกล้ถึงแล้วครับใกล้ถึงแล้วนะครับ
ใจให้กับ หมู่บ้านหมู่
โอเคค่ะทุกคน
หมู่ที่ห้าเนาะ
อันนี้ชาวบ้านหมู่ห้านะครับ โอ้โดนตัดขาด
อันนี้เป็นแม่น้ำป่ะนี่
เขาเจ้าอยู่เขาเจ้าอยู่ในเกาะเลยเนาะ
อันนี้เป็นเกาะบ
ปานปานเขาเจ้าอยู่ในเกาะเลยล่ะ
รำน้ำชี
คือเขาเจ้าออกไปไสมาไสบ่ได้เขาเจ้าต้องนั่งเรือ
ชีครับพี่น้อง
ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ
เออ
แล้วเวลานั้นก็มาจอดอยู่นี่ทุกทีบอก
แม่นครับเขาเจ้าก็เอาถุงยางชีพมาให้อยู่นี่ครับ
โอ้ยท่าเรืออยู่นี่
ท่าเรือค่ะ ตอนนี้เราถึงท่าเรือแล้วนะคะ
จะมีที่จอด
ขอบคุณลุงและป้านะคะจ้า เราถึงท่าเรือแล้วค่ะ
ถึงแล้วครับ
แอดทีมยูทูบเบอร์ทุกคนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่นะครับลุงพลป้าแตนเหรอครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัวเพื่อน นะครับลุงพลยืนผู้เดียวครับเพราะว่าอะไรครับ
ให้มันผูกหางเรียกก่อนทีละอันดับแรก
ให้เพิ่นผูกเรือกันเอาป้าเอาบัตรนี้เอา
ฮะ
ป้าเอา
ฮะฮะฮะ
ถือกล้องถือกล้อง
อันนี้แท้ไปอยู่บ่บ่ได้เอาอยู่เป็นบ่
เออบ่ได้หยุดครับถ่ายต่อเลย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขาขาจัง
เดี๋ยวถือให้คุณป้า
เอาเอา
ฮะฮะฮะเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บนึงเดี๋ยวป้ากางขาก่อน ขาเป็นตะคริวตะคริวกินขา
ไปนั่น
ลงเรือนะครับพี่น้อง
ขึ้นข้างบนก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวรับ
ฮะ
เดี๋ยวเราไปรับช่วงน้ำตรงนั้นนะคะ
ป้าไปขึ้นกันเถอะเจ้าอ่ะ
มันขึ้นน้ำบ่
เออไป
ขึ้นแค่ยัง
ป้าโทรศัพท์ป้า
อ่ะอ่าเดี๋ยวเราจะรับน้ำออกนะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทางคุณป้าเพิ่นลงมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมอบโทรศัพท์คืนให้เพิ่นนะครับผม
อ่าขอผู้ชายตรงนี้เนาะเพราะว่าไล่ส่งเข้าไปตรงนี้
อ่าส่งส่งมาส่งมา
น้องพี่น้องเนาะนะครับ อ่าเพิ่นจะส่งของโอเคโอเคเอาเลยเอาเลย
เห็นข่อยบ้าง
เห็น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  อ่าไม่ต้องห่วงครับเห็นครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่น้องเด้อผมขออนุญาตนะครับ นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ นะครับทางคุณลุงคุณป้าก็กำลังยกนะครับ น้องพี่น้องเนาะ อืม นะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ
เออมันมันแตกอ่ะค่อยๆทยอยกันไปครับ
นะครับเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยจะเห็นทั้งสองของทางพิชิตน้ำนะครับ นะครับนี่ครับ เดี๋ยวไปบ่ได้พี่น้องเดี๋ยวขอขอไปทางนี้ก่อน
นี่นะพี่น้อง
ผมจะอยู่ตรงกลาง นะครับผมเดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนะครับ นะครับ
เดดาล่า
เดี๋ยว เอาเอาไปร่วมกันก่อนครับไปร่วมกันก่อนครับพี่น้อง เออเอาไปร่วมกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
กาแฟเขาจะซื้อหลายขาซ่า
ไหนคะนี่บอก
ครับอันนี้ก็ทาง คุณลุงเพิ่นก็กำลังเก็บออกมานะครับ นะครับส่วนคุณป้าก็เก็บออกมาคือกันนะครับส่งเพื่อให้ทางพี่น้องเฮาเนาะนะครับที่จะนำส่งเข้าสู่หมู่บ้านที่โต๊ะเพิ่นตั้งไว้นะครับผม นะครับอันนี้ก็เป็น เดี๋ยวเด้อไอเด้อเดี๋ยวเด้อ
ครับผม
อ่า ครับก็ทั้งสองช่องเนาะทั้งของพิชิตน้ำครับผม เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับนี่ครับก็จะเห็น นะครับแต่ผมมามุมนี้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผม อ่านะครับทางคุณลุงคุณป้าก็กำลัง
เจ้าครับอันนี้เจ้า
ช่วยกันยกครับยกเป็นน้ำดื่มครับ แล้วก็ทางพี่น้องเราก็จะเรียงแถวเข้ากันนะครับพี่น้องเนาะนะครับผมส่งต่อนะครับ เป็นน้ำอกน้ำใจที่ทางคุณลุงคุณป้าลุงพลป้าแตนนะครับผมได้ นำมาส่งมอบให้เนาะนะครับผมเดินทางมาไกลแต่มาด้วยน้ำจิตน้ำใจนะครับพี่น้องนะครับ
คนจะมามีแต่คนดีใจ
ครับผม
เขาคิดว่าตัวบอกว่าได้ตัว
ครับผม
ของเจ้าหรือของ
ครับผม นะครับ นะครับ
น้ำเอาไว้กินหน่อยพี่
เอาเอาไว้ที่เรือหน่อยเอาไว้กินเนี่ยเอาไว้ในเรือละเออ
คุณลุงครับ
ฮะฮะ
คุณลุง
เอาเดี๋ยวไปมอบให้ชาวบ้านแป๊บนึงนะครับไป
นี่นะครับ
ค่ะขอบคุณนะคะที่มา
ครับครับผม
ครับ
คุณป้าคุณเชิญทางนี้ครับอ่าคุณป้าเพื่อนเอาแบบนั้นนะครับ
ปีนเลยนะคะ เอฟ ซี ทุกคนป้าปีนค่ะ
เอาแบบสะดวกเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวอันเพิ่นไปมอบของให้ครับสบัน
เราก็จะไปที่นู้นนะคะเราไม่ปีน
พี่น้องเนาะ
ป้าเก่งมากเลยนะคะป้าปีนรั้วไปแล้ว
ครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับสู้ๆเด้อครับเด้อสู้ๆเด้อครับเด้อ
เห็นบ้านเนี่ยทุกคน เอฟ ซี ทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ โอ้ยเดียนแล้ว เด็กๆสู้ๆนะคะ สู้ๆนะ เป็นกำลังใจ
ใจเด้อเป็นกำลังใจเด้อ
เขาดีใจมากเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกคนเขาดีใจมาก
นี่แหละครับเพิ่นอยู่นี่ครับอยู่นี่ครับ กันยางอยู่หน้าเจ้านะ
ไม่ยอดไม่ยอดไม่ยอด หักหลายหักหลายหักอีหลีติดตามตลอดติดตามตลอดเป็นกำลังใจให้ตลอด กำลังใจกำลังใจตลอดเด้อ กำลังใจตลอด
ครับ
เอ้ยดีใจดีใจดีใจ ดีใจ แม่นให้เบิ่งแน่
เพิ่นบ่เสียเนาะเว้ากันอยู่วันนึงเนี่ย
ขอบคุณนะคะลำบาก
นี่เนี่ยเราแขกเราเราบ่ไปไล่งัวเลยมื้อนี้เราว่า
แล้วไปเดี๋ยวงัวไปลามกันนี่ลุงพล
นั่งแขกอยากเห็นโตแท้เราเนาะ
หนูขอก่อนนะคะหนู
เพิ่นอยากเพิ่นอยากเห็นบ่บ่ไปเลี้ยงคนงัว
เลย ไม่บ้าน ไม่บ้าน บ้าน ไม่จำลอง แม่จำได้เยอะจำได้จำได้จ้า สู้ๆอยู่เคียงข้างตลอดเด้อจ้าบ่ต้องเถียงเป็นยังไงก็จับมือกันให้แน่นๆห้ามปล่อย ดีใจหลายเบิ่งมาตลอด
รอมาแต่เมื่อเช้า
มาตลอด ติดตามเลย
ลุงพลควักเงินออกมาทำไมอะไรครับ อันนี้ซื้อขนมให้เด็กๆนะครับ
พยาบาลอยู่ไหนพยาบาล
เอาถ่ายรูปนะถ่ายรูป ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านมา อันนี้ซื้อขนมให้เด็กๆครับ เอากล้องมาถ่ายมาทำได้ไหม ถ่ายได้ใส่ได้เออถ่ายได้ไหม
แม่ไปก่อนแม่ไป
กำลังใจ
แม่น่ะไปที่ล่ะ ป้าแตนขอก่อนเนี่ยป้าแตน ขอก่อนเนี่ยขอก่อน
ญาติบ่น้ำญาติน้ำบ่จ้า
ครับผม
น้ำน้ำท่วม
บ้านมาท่วมลูก บ้านลุงพลมาท่วม
เป็น
ทางข้าวแล้วทางข้าวเล่าทำผิดพลาดไหน ผู้ใดก็เดินหากันครับลุงพลจะมายามตื่นเต้นเบิดบานครับ แต่ก็มาบ้านแล้วเราตักข้าวจากยูทูบเบอร์ นะครับว่าลุงพลกับป้าแตนจะมายามมากัน ดีใจหลายครับพี่น้องครับ
ครับมี เอฟ ซี เข้ามาเยอะแยะนะครับต้อนรับจากอบอุ่นนะครับผม
ฮักลุงพลจ้าฮักลุงพล ฮักป้าแตนน้ำฮักทีมงานน้ำจ้า จ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นอยู่นะครับพี่น้องทุกท่านเนาะ เหนียวแน่นตลอดนะครับ เอฟ ซี เหนียวแน่นตลอดนะครับทุกท่านเนาะ ไม่ว่าจะไปตรงไหนไปที่ไหนนะครับ